รายได้เนี่ยคาดจะเติบโตมาสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจาก same ส่วน AOT นะครับก็อัปเดตกันนิดนึงเรื่องเขามีงานรายงาน ก็เดี๋ยวเข้า paper กันนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าก็เป็นอัปเดตกันเฉยๆนะครับ MOSHI ก็เป็นประชุมนักวิเคราะห์ ออกมาในเชิงบวกนะครับภาพรวมก็คือ Same Store Sales เนี่ยยังโตได้ดีต่อเนื่องจากไตรมาสที่สี่นะครับแล้วก็เขาจะมีการเปิดสาขาแปดสาขาในปีนี้นะครับก็ใน quarter หนึ่งปีนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เปิดไปแล้วมีสาขาใหญ่ด้วยสาขาหนึ่งนะครับแล้วก็มีพวก Product ใหม่ๆเนี่ยออกเป็นทุก quarter อยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าภาพรวมๆก็คือยังดูดีแล้วเราก็เชื่อว่ากำไรเขาจะเป็น new high ไปได้ต่อนะครับ ตัวรายได้เนี่ยคาดจะเติบโตมาสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจาก Same Store Sales Growth แล้วก็ตัว Product ใหม่ที่เขาจะออกนี่แหละรวมถึงตัว Margin ด้วยปีที่แล้วเนี่ยเขามีสะดุดอยู่สองเรื่องเรื่องนึงก็คือเรื่องของ มีการขาดทุนจาก เจ วี ที่เขาไปเปิด Exhibition อะไรต่างๆนะครับก็เป็นว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จแล้วก็มีต้นทุนที่สูงกว่าที่คาดก็ทำให้ Gross Margin โดน Impact ไปนิดนึงรวมถึงมีปัญหาของ Supply Shortage เนี่ยก็อาจจะต้องไปหาสินค้าที่มีราคาสูงกว่าที่มาก็ทำให้ Margin เนี่ยหายไปนิดหน่อยปีนี้คงกลับเป็นปกตินะครับก็เชื่อว่า Gross Margin จะดีขึ้น year on year ก็ยังชอบนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือกำไรปีนี้ก็น่าจะเป็น new high ต่อนะครับก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายที่หกสิบบาทนะครับ อีกตัวก็เป็น TFG ก็มีประชุมนักวิเคราะห์เหมือนกันก็ในเชิงบวกเช่นกันนะครับก็ภาพรวมเนี่ยจะแยกเป็นธุรกิจกันที่อัปเดตกันก็ไก่นี่ทรงๆนะครับราคาอย่างที่เรียนอยู่ประมาณสี่สิบบาทต่อกิโลก็ส่งตรงจากปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไม่ได้เรียกว่าไก่ก็อ่ามันก็ดีนะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ maintain ไว้ได้นะครับส่วนตัวหมูเนี่ยเป็นตัวที่โดดเด่นเลยก็เรื่อง supply ที่จีนกับเวียดนามก็ลดลงจากที่มีโรคระบาดแล้วก็รวมถึงราคาภาพรวมๆก็ดีขึ้นด้วยนะครับหมูไทยก็จบลงแล้วหมูเถื่อนเนี่ยก็เรียกว่าแต่รัฐก็ปราบปรามได้ค่อนข้างดีนะครับราคาหมูที่เรา forecast เนี่ยเราก็เพิ่มจากเจ็ดสิบบาทมาเป็นเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลด้วยก็ทำให้ภาพรวมปีนี้เนี่ยจะโตจากหมูเป็นหลักนะครับส่วนร้านค้าปลีกเนี่ย TFG เขาก็มีอยู่ค่อนข้างเยอะก็จะเพิ่มอีกสองร้อยสาขาก็ถือว่า ตั้งเป้าค่อนข้าง aggressive เลยนะครับจาก เดิมเนี่ยมีสี่ร้อยก็จะเพิ่มอีกสองร้อยเลยเป็นหกร้อยสาขารายได้ที่คาดว่าจะได้จากร้านช็อปเนี่ยก็จะเพิ่มจาก สองหมื่น ล้านเป็น สามหมื่น ล้านเลยนี่คือเป้าหมายที่ค่อนข้าง aggressive แต่ถือว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยก็เป็นเป็นเป้าหนึ่งที่เขามองว่าเขาสามารถจะขยายไปได้ทั่วประเทศอยู่ ดังนั้นภาพรวมเนี่ยก็ยังชอบนะครับแล้วก็ปรับประมาณการขึ้นแล้วก็ปรับ target price ขึ้นด้วย จากเดิม สี่จุดสาม ก็เพิ่มเป็น ห้าจุดเก้า บาทสำหรับ TFG นะครับก็แนะนำซื้อเช่นเดิมนะครับ ส่วน AOT นะครับก็อัปเดตกันนิดนึงเรื่องเขามีงานรายงานไปที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าน่าจะมีการเลื่อนการจ่ายเงินของตัว King Power นะครับก็เป็นการเลื่อนจ่ายของตัว King Power Duty Free เนี่ยจากเดิมที่เป็น period ก็คือกันยาสองพันยี่สิบสี่ถึง กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้าเนี่ยก็จะเลื่อน เป็นเมษาสองพันยี่สิบห้านะครับอันนี้ก็อาจจะเลื่อนไม่ได้เยอะเป็นสองเดือนแต่ว่าสิ่งที่ตลาด แปลความแล้วก็สิ่งที่ทุกคนนักลงทุนอาจจะกังวลกันก็คือว่ามันเป็นลักษณะของการที่มีการเจรจาต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วถ้าสมมติว่าเลื่อนครั้งนี้แล้วครั้งหน้าพอถึงใกล้เวลาเนี่ยจะมีการเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับก็กลายเป็นความกังวลที่เข้ามาทำให้ราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ยลบไป หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเราก็เลยมองตรงนี้มันเป็น risk ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือการเลื่อนเนี่ยอาจจะเลื่อนไปได้ต่อหรือถ้าไม่เลื่อนก็อาจจะกลายเป็นว่าไปลดราคาให้หรือเปล่าเพื่อให้ King Power สามารถจ่ายเงินได้นะครับก็ เลยปรับประมาณการลงนะครับตรงส่วนนี้แล้วก็มีความเชื่อว่าเขาอาจจะมีการลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับ King Power ที่สุวรรณภูมิด้วยนะครับก็ฉะนั้นแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อาจจะต่อเนื่องกันก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนผู้โดยสารนะครับที่เราคาดการณ์เป็นระยะยาวเนี่ยเมื่อก่อนจะมองไว้ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีที่จะเติบโตไปเรื่อยๆก็ปรับลดลงเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่มองการท่องเที่ยวเราอาจจะไม่ได้ไปได้ดีอย่างที่เคยคาดการไว้นะครับก็สองส่วนนี้รวมกันก็ทำให้มีการปรับประมาณการของ AOT ลงนะครับก็เป้าหมายราคาก็ปรับลงด้วยนะครับเหลือเพียงแค่สามสิบเจ็ดบาทก็ยังแนะนำขายเหมือนเดิมนะครับงั้นเนี่ย AOT เองยังมีข่าวร้ายเข้ามาเรื่อยๆก็ยังเป็นตัวที่ ใช้คำว่าอาจจะต้องรอให้มันนิ่งกว่านี้อีกนิดนึงนะครับถึงจะเริ่มกลับมาดูมันอีกทีครับ